ก็กราบสวัสดีดัดสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้พบกับผมยาจกอีกแล้วนะ <coughs> มาครับบอบอะไรยาฮางครับพี่น้องวันนี้เราก็มาอยู่กับพี่เสืออีกเช่นเคยนะเราก็จะมาใช้สูตรเดิมท่านผู้ชมมามาดูกันนะวันนี้พี่เสือสิเป็นจังไหนฮะบอบอะไรยาฮางครับพี่น้อง ไป อุ้ยอุ้ยมาแล้วก็เปิดทางมาอย่างดีฮะ พี่เสือ มาดูกันว่าวันนี้พี่เสือเขาจะคายขึ้นมาให้เราบ้างหรือเปล่านะในจังหวะที่แดกแล้วไปเยอะไม่เยอะแยะมากมาย <laughs> ก็ขออภัยในคำหยาบด้วยนะท่านผู้ชมนะเพื่อความบันเทิงนะดูเพื่อความบันเทิงนะครับท่านผู้ชม เอ้า เฮ้ย แม่งเอ้ยต้อนรับแบบอบอุ่นนะท่านผู้ชมโอ้โหแม่งเปิดมาก็ส้มเต็มแผงไปดีเบคบินมาสามร้อยโอ้โหได้เรื่องเลยพี่น้อง เฮ้ยอะไรกันวะเนี่ย อือเพิ่งเปิดมาท่านผู้ชมโอ้โหหมุนกี่ทีวะเมื่อกี้ ส้มมาซะเต็มแผงเลย อือหือ ได้เรื่องเลยฮะโอ้โห ถือว่าดีถือว่าดี พอบอกว่าจะจะคายไหมแม่งโอ้โหคายมาเลยว่ะเฮ้ย สามร้อยแล้วว่ะเฮ้ยได้เรื่องว่ะแต่ไม่รู้ว่าจะไปต่อได้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> ก็หลังเลิกงานของเราอีกเช่นเคยนะท่านผู้ชมมาพักผ่อนหย่อนใจกับยาจกของเราได้นะ เอามาประทัดมาแล้วโอ้โห เฮ้ย เร็วเกินปุยมุ้ยฮะอืมอ้าวอีกช่องเดียวฮะโอ้โหแม่งสามสิบรอบเราอุ้ยเต็ม เรียบร้อยฮะโป้งไปฮ่าฮ่าฮ่า เป็นจังใดล่ะพี่น้อง อือเป็นจังใดล่ะดอกนี้ พี่เสือมาเบรกเวนเลยฮะโอ้โหไหลไปแล้วตอนนี้ไหลไปแล้วตอนนี้ไหลไปแล้ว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 ที่ห้าร้อยบาทท่านผู้ชม โอ้ยวันนี้คายป่ะเฮ้ยวันนี้คายป่ะสงสัยอิ่มจัดแดกไม่ไหวแล้ว เฮ้ย ขอเศษก่อนแล้วกันท่านผู้ชม เอายังไงต่อดีท่านผู้ชม ขายแล้วว่ะ สำหรับท่านผู้ชมผมก็เหมือนเดิมนะแนะนำไม่พอ แต่ มันก็เริ่มเริ่มขายแล้วท่านผู้ชมเพราะว่าผมจะขอไปต่ออีกสักนิดหนึ่งนะท่านผู้ชมนะถ้าเอาให้ถึงหนึ่งพันก็แล้วอีกร้อยเดียวเนี่ยดูที่มันจะได้หรือเปล่าแต่ถ้าท่านผู้ชมควรแนะนำไม่พอนะพอได้เราก็ควรที่จะเอานะ ผมก็จะขอปรับ bet ไปที่ bet สิบบาทเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมอันนี้คือตัดใส่เผื่อเมื่อกี้คิดหนักไปหน่อย อุตส่าห์มันแดกแดกกูไปซะเยอะแล้ว กูไม่รู้จะทำยังไงแล้วจริง ถ้าปล่อยมันแดกอีกก็จะว่าจะไปจังใดแล้วพี่น้อง เอามา ได้เลิกแล้วได้ใช้แล้ว ขออีกไม่เยอะนะแต่ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า สำหรับท่านผู้ชมก็แนะนำเหมือนเดิมให้พอนะเอาไว้ใช้เอาไว้สอยกันดีกว่า ได้ก็ควรที่จะพอโอ้ยโอ้โหดอกนี้ฮะ ถ้วยทองมันเท่าไหร่ถ้วยทองมันเท่าไหร่อีกสองร้อยหกบาทท่านผู้ชม อ้าวเรื่องเลยฮะเอาก็พอดีแล้วสิ เดี๋ยวผมขอตัดไปอีกนะท่านผู้ชม พอดีกว่าได้แล้วทุกคนสมควรที่จะพอเอา เอา ตัดเศษได้นี่ เบาแล้วไหม เอา ยังให้มาเฉยนะโอ้โห ใจดีอะไรตอนนี้ปะ สามสิบบาทเออเอาให้กูก็เอาเอา ไม่ตัดแล้วเอาไว้นี่แหละมันบอกว่าเอาไปเถอะไม่เอาหรอกมัน <laughs> อ่ะก็ พอแค่นี้ดีกว่านะท่านผู้ชมก็ฝากกดไลค์ติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สำหรับท่านใดที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะขอบคุณและ สวัสดีครับ